สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ในเล่มที่สามสิบสี่นะครับบทที่สองรับสืบทอดสายโลหิตนะครับตอนที่สามนะครับนะควินเหนือเนี่ยส่ายหน้าไปมานะครับตาคู่งามเนี่ยสะกดนิ่งบนร่างของเสี่ยวเหยียนที่หลับตาแบบแน่นอยู่กลางสระนะครับมุมปากเนี่ยเขาเรียกว่าผุดยิ้มแบบพิมพ์เพานะครับกลับมิได้เอ่ยคำ เจ้าพักผ่อนก่อนเถิดเรื่องถัดจากนี้เนี่ยมอบเป็นหน้าที่ข้าไม่ต้องห่วงรับรองจะส่งมอบพี่เสี่ยวเหยียนที่สมบูรณ์แบบยิ่งกว่าตอนเข้ามาให้เจ้านะครับแน่นอน เสี่ยวเกวียนเนี่ยหัวเราะพางรูปเขานะครับขาวโพลนจากนั้นเนี่ยเลื่อนสายตาไปที่สระโลหิตนะประสานท่ามือฉับไวพร้อมกับตวัดเสียงนะครับพันนึก สิ้นเสียงของเสี่ยวเกวียนเนี่ยในสระโลหิตเนี่ยพันหมุนวนเร็วจีดนะครับเสียงวีดวิวเนี่ยแผ่ดังไม่หยุดทว่าปราศจากน้ำแบบกระชอกแม้แต่หยดเดียว ส่วนเสี่ยวเหยียนเนี่ยก็คือนั่งอยู่กลางสระนะครับน้ำวนร่างเนี่ยไม่ไหวจริงครับประหนึ่งรูปปั้นศิลา คอยหลังนะครับการหมุนวนเนี่ยทวีความรุนแรงรัศมีทองม่วงที่เปล่งนะครับค่อยๆแบบว่า ประกายนะครับบนร่างเสี่ยวเหยียนเนี่ยก็ราวกับถูกกดกำรับเริ่มโรยลาลงอย่างเร็วๆอย่างช้าๆนะครับ ขณะรัศมีสีทองม่วงเนี่ยโรยแสงกลางสระโลหิตเนี่ยที่หมุนติ้วนั้นเนี่ยก้อนโลหิตนะครับขนาดเท่ากับกำปั้นกับรอยนะครับริ้วออกไปสุดท้ายเนี่ยพุ่งชนรัศมีสีทองม่วงกระแทกบนทรวงอกของเสี่ยวเหยียนนะครับเต็มแรงตามด้วยชำแบบว่า ชำเอ่อชำแรกนะครับเข้าในร่างกายทันทีชั่วขณะที่ก้อนโลหิตนะครับแทรกซึมเข้าทรวงอก ร่างของเสี่ยวเหยียนเนี่ยนะครับสั่นกระตุกรุนแรงสอนโลหิตนะครับเล็กๆเนี่ยนับไม่ถ้วนฉีดพุ่งออกมาจากผิวหนังครับอย่างต่อเนื่อง พริบตาเดียวเนี่ยอาบย้อมร่างของเขาเป็นมนุษย์โลหิตคอยหลังการนะครับทะลักเข้าอย่างดุเดือดเนี่ยของน้ำผุดโลหิตนะครับพลังแห่งสายโลหิตเนี่ย ที่แตกต่างกันสองสายเนี่ยครับ ในร่างกายเสี่ยวเหยียนเริ่มกัดเซาะกันอย่างเอาเป็นเอาตายประหนึ่งว่าอีกฝ่ายไม่มอดม้วยไม่ขอราขณะพลังสายโลหิตเนี่ยเจ้าจักรวาลยุทธสองกลุ่มขับเคี่ยวโรมรันพลังแห่งสายโลหิตหงมังกรที่ซุกซ่อนอยู่ตรงจุดใดจุดหนึ่งในร่างกายเสี่ยวเหยียนก็ถาโถมออกมานะครับภายใต้การชักจูงของเสี่ยวเกวียนระหว่างนั้นเนี่ยมีเสียงนะกู่ร้องของหงมังกรก้องดังแว่วๆพลังแห่งสายโลหิตหงมังกรเนี่ยบุกทะลวงนะครับเข้ากลางวงต่อสู้ระหว่างสายโลหิตเจ้าจักรวาลยุทธสองกลุ่มนี้ ด้วยนะครับฐานะมือที่สามเนี่ยพลังแห่งสายโลหิตสามชุด สามชนิดคุกเข่านะครับเข้าด้วยกัน บวกกับการนะครับ กำกับเนี่ยอย่างยอดเยี่ยมของเสี่ยวเกวียนส่งผลให้การฟาดฟันชนิดแหลกกันไปข้างนั้นเนี่ยส่อแววอ่อนกำลังลงอย่างเหลือเชื่อ พลังแห่งสายโลหิตสามชนิดเนี่ยภายใต้การควบคุมของเสี่ยวเกวียนก่อตัวเป็นวงโลหิตสามสีนะครับวงหนึ่งและคอยหลังเนี่ยวงกลมนะแปลกๆนี้เนี่ยหมุนวนไม่หยุดนะครับสายโลหิตสาย สามชนิดเนี่ยก็ค่อยๆปรากฏแนวโน้มหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวการหลอมรวมนะครับใน ลักษณะนี้เนี่ยเชื่องช้าอย่างยิ่งนะครับ กินเวลาถึงหนึ่งเดือนเต็มๆการหมุนนะครับ จึงค่อยยุติลงน้ำเลือดแปลกประหลาดสีแดงนะครับม่วงสายหนึ่งเนี่ยค่อยๆหลั่งไหลนะครับ ออกมาจากวงกลมนั้นน้ำเลือดนี้เนี่ยก่อปฏิปักษ์ด้วยพลังแห่งสายโลหิตใหม่เอี่ยมชนิดหนึ่งพลังพิเศษนะครับที่ผสมผสานขึ้นจากสายโลหิต เจ้าจักรวาลยุทธเนี่ยสองกลุ่มนะครับและสายโลหิตหงส์มังกร น้ำเลือดสีแดงม่วงเนี่ยเป็นสายๆพรั่งพรูมาจากวงกลมนั้นตามด้วยค่อยๆจับตัวกันไม่ถึงอึดใจก็กลายเป็นผนึกนะครับทรงข้าวหลามตัดสีแดงม่วงนะครับขนาดเท่าหัวแม่มือเนี่ยก้อนหนึ่งอย่างเงียบเชียบจากนั้นเนี่ยรอยสูงขึ้นแล้วแปรสภาพ เป็นนะครับลำแสงสีม่วงยิงใส่ตำแหน่งหัวใจนะครับของเสี่ยวเหยียนทันทีที่ผนึกสีม่วงเนี่ยแตกก้อนนะครับนั้นเจาะเข้าร่างกายเสี่ยวเหยียนนะครับสะดุ้งเฮือก แต่ดีที่ถึงแม้เนี่ยก้อนผนึกนั้นเนี่ยแลดูเสมือนจริงเพราะว่ามันกลับหยุดนิ่งหลังทะลวงเข้านะครับตำแหน่งหัวใจจากนั้นเนี่ยเปล่งรัศมีสีแดงม่วงออกมาทำให้หัวใจนะครับเต้นแรงขึ้นคึมพริบตาที่ผนึกสีแดงม่วงนะครับก้อนนั้นเนี่ยเจาะเข้านะครับหัวใจ สะโลหิตเนี่ยระบายนะครับ เขาเรียกว่ารอบกายเนี่ยปะทุขึ้นมานะครับละอองโลหิตเนี่ยสาดกระเซ็น อวนฟุ้งนะไปครึ่งตำหนักควินเอ๋อเนี่ยนั่งขัดสมาธิริมสระละอองโลหิตที่แผ่กระจายมาพันนะครับทลายไปเองนะครับก่อนที่ ถึงรัศมีห้าฟุตรอบกายแต่สายตาของนางเนี่ยกลับไม่ได้เคลื่อนนะครับ ย้าย ยังคงเนี่ยจับนิ่งบนร่างเสี่ยวเหยียนที่หลับตานะครับแน่นกลางสระสองมือนวลนะครับพองเนี่ยบีบแน่นเพราะความเครียดเก่ง เสี่ยวเกวียนเนี่ยด้านข้างระบายลมหายใจเยือดยาวนะครับในดวงตาเนี่ยกลับเต้นระริกด้วยประกายลิงโลดฝ่ามือเนี่ยเสียดสีกันอย่างแรงพึมพำด้วยความแบบตื่นเต้นสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วจริงๆด้วย คู่อาวุโสเสี่ยวเกวียนเห็นท่าทางดีอกดีใจนะครับของเสี่ยวเกวียนเนี่ยนะครับหัวใจที่บีบเกร็งของควินเอ๋อเนี่ยค่อยผ่อนคลายรีบร้องเรียก ได้ยินเสียงเรียกของควินเอ๋อเนี่ยเสี่ยวเกวียนเนี่ยคืนสู่ความเยือกเย็นส่งยิ้มให้นางกล่าวอย่างปลอดโปร่งโล่งอกสำเร็จแล้วสายโลหิตสามชนิดหลอมรวมกันอย่างราบรื่น นะครับ ได้ยินคำยืนยันของเสี่ยวเกวียนใบหน้าที่เครียดเกร็งมาตลอดหนึ่งเดือนของเสี่ยวเอ่อของควินเอ๋อเนี่ยพลันเผยรอยยิ้มนะครับหวานละมุนศิรายักษ์ที่กดทับกลางใจก็ร่วงนะครับหล่นหนึ่งเดือนในวันนี้เนี่ยเกิดความแบบผันผวนมากมายเหลือเกินแม้แต่นางซึ่งเป็นคนเข้มแข็งเนี่ยยัง อกสั่นขวัญผวาในความผันผวนในเหล่านั้นเนี่ยนะครับพลาดพลั้งเนี่ยเพียงนิดผลสุดท้ายเนี่ยย่อมสาหัสจนไม่อาจทานทน เสี่ยวเกวียนเนี่ยปาดเหงื่อนะครับเย็นบนหน้าผากควินเอ๋อเนี่ย เขาเรียกว่า อ่าวิปริตเอ่อวิปเอ่อเขาเรียกว่าวิตกนะครับ เขาเนี่ยใหญ่มีใช่นะครับกระวนกระวายเช่นกันเสี่ยวเหยียนเนี่ยเป็นความหวังหนึ่งเดียวของตระกูลทายาทนะครับโทนคนนี้เนี่ย เสี่ยวเคียนให้ความสำคัญยิ่งกว่าใครทั้งปวงหากเสี่ยวเหยียนเกิดเหตุร้ายอันใดขึ้นที่นี่เขาคงกลายเป็นคนบาปของตระกูลเสี่ยวจริงๆสายโลหิตหลอมประสานสำเร็จแต่เนื่องจากสายโลหิตตระกูลกู่กับสายโลหิตหงมังกรมีอยู่ไม่มากฉะนั้นเนี่ยพลังแห่งสายโลหิตชนิดใหม่นี้ไม่มีทางไหลเวียนทั่วร่างกายเสี่ยวเหยียน จึงต้องนำสายโลหิตนะครับกลุ่มนี้เนี่ยวางไว้ในส่วน ลึกของหัวใจนะครับค่อยๆบ่มเพาะไปนะครับจนกว่ามันจะไหลเวียนทั่วร่างกายของเสี่ยวเหยียนได้ นั่นจึงเรียกว่ารุร่วงอย่างแท้จริง ส่วนจะทะลุขึ้นนะครับถึงระดับเทพยุทธและเลื่อนสู่ ขอบเขตเจ้าจักรวาลยุทธที่พันปีเนี่ยไม่เคยมีนะครับใครไปถึงเนี่ยนั้นได้หรือไม่คงต้องขึ้นอยู่กับวาสนาของเสี่ยวเหยียนแล้วเสี่ยวเกวียนเนี่ยมองดูเสี่ยวเหยียนนะครับกลางสระพางอธิบายช้าๆควินเอ๋อเนี่ยผงกศีรษะพลังสายโลหิตชนิดใหม่นี้แม้มีปริมาณไม่มากแต่อย่างน้อยยังสามารถนะครับก่อเกิดเมล็ดพันธุ์และตอนนี้เนี่ยเมล็ดพันธุ์ได้เพาะลงดินสิ่งที่นะครับต้องการก็คือรอเวลาที่เมล็ดพันธุ์เมล็ดนี้เนี่ยเติบโตเป็นไม้ใหญ่ระฟ้าถึงตอนนั้นเนี่ยทั่วทั้งมหาพิภพโต้ฉี จะต้องสะเทือนเรือนลั่นเพราะเขาถัดจากนี้เนี่ยก็แค่รอให้เขาเนี่ยสืบทอดพลังของข้าทั้งหมดน่าจะใช้เวลาพอสมควรช่วงนี้เจ้าก็สงบใจฝึกปืออยู่ที่นี่เถิดตรงนี้เนี่ยมีพลังงานหนาแน่นที่สุดในสุสานสวรรค์ฝึกปือที่นี่จะได้รับผลสำเร็จที่ไม่เลว เสี่ยวเกวียนเนี่ยมองสระโลหิตแวบหนึ่งตรงส่วนลึกของสระมีพลังงานเข้มข้นไหลสู่นะครับเข้าร่างเสี่ยวเหยียนไม่ขาดสายแสดงว่าเสี่ยวเหยียนกำลังเริ่มต้นดูดซับพลังงานเข้าเก็บนะครับรักษาไว้เอิมควินเอ๋อเนี่ยพยักหน้าเบาๆสายตาเนี่ยนิ่งมองเสี่ยวเหยียนนะครับกลางสระอยู่นานหลังเนี่ยไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆค่อยวางใจและหลับตาเข้ายานอีกครั้ง นะครับเห็นควินเอ๋อเนี่ยเข้าสู่สภาวะฝึกยานเสี่ยวเคียนเนี่ยระบายยิ้มพึมพำเบาหวิวขณะแบบมองไปที่เสี่ยวเหยียนนะครับเจ้าหนุ่มนี่เสน่ห์แรงจริงๆเสี่ยวเคียนในฐานะเคยเป็นประมุขตระกูลเสี่ยวย่อมแจ่มแจ้งอย่างยิ่งนะครับคนของตระกูลบรรพกาลที่มีสายโลหิตชั้นเทพ ปัญญาเนี่ยหาความคิดเนี่ยค่อยๆจะค่อยนะลึกซึ้งขึ้นตามการเจริญเติบโต และภายใต้นะครับเขาเรียกภายใต้ความลึกล้ำซึ่งเนี้ย คนเหล่านี้นะครับแทบจะหมดความรู้สึกต่อเพศตรงข้ามฉะนั้นเนี่ยควินเอ๋อเนี่ยยินดีทุ่มเทเพื่อนะครับ เอ่อเสี่ยวเหยียนเนี่ยถึงขั้นนี้เขาจึงอดแปลกใจมิได้ นะครับ ทว่าเขากลับหาทราบไม่ ความผูกพันของทั้งสองคนเนี่ยเริ่มงอกงามมาตั้งแต่อายุยังวัย ยังเยาว์วัย หลังแก้ไขปัญหาเรื่องสายโลหิตในกายเสี่ยวเหยียนเรียบร้อย เสี่ยวเกวียนก็หยุดมือเพราะถัดจากนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวนะครับของเสี่ยวเหยียนล้วนๆ หากเขาเนี่ยยังช่วยต่อ นั่นจะกลายเป็นดึงต้นกล้าเร่งโต ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อเสี่ยวเหยียนแต่อย่างใด ก็เหมือนกับที่เสี่ยวเกวียนเนี่ยบอกการดูดซับพลังงานต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน และในระหว่างนี้เนี่ยควินเอ๋อเนี่ยที่ร่างกายอ่อนแอเพราะการเสียโลหิตไปจำนวนหนึ่งก็เข้าสู่สภาวะฝึกยานอย่างรวดเร็ว ทั่วทั้งตำหนักตกสู่ความวิเวกอีกคา แต่ดีที่บรรยากาศเช่นนี้เนี่ยเสี่ยวเกวียนเนี่ยคุ้นชินมานานแล้ว จึงไม่รู้สึก เงียบเหงานะครับ และภายใต้สภาพแวดล้อมอันเงียบสงัดนี้ การเวลาเนี่ยไหลผ่านนะไวยิ่งพริบตาเดียวหนึ่งปีร่วงพ้น ในหนึ่งปีนี้เนี่ยเวลาส่วนใหญ่ของควินเอ๋อจะหมดไปกับการฝึกยานที่นี่ เป็นแหล่งพลังงานหนาแน่นที่สุดของสุสานสวรรค์ฉะนั้นหนึ่งปีนี้นางเนี่ยได้รับดอกผลไม่น้อย ไม่เพียงพลังแห่งสายโลหิตฟื้นฟูกลับมากว่าครึ่ง แม้แต่กลิ่นอายยังทวีความแข็งแกร่ง แน่นอนมาถึงระดับชั้นอย่างนางเนี่ยการเลื่อนขึ้นนะครับของพลังฝีมือเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างเชื่องช้า แต่อย่างน้อยเนี่ยขณะอยู่ในสุสานสวรรค์นี้กลับเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ช่วงที่ออกจากยานเป็นครั้งคราวควินเอ๋อจะพุ่งความสนใจไปที่เสี่ยวเหยียนกลางสระในหนึ่งปีนี้เนี่ยเสี่ยวเหยียนเนี่ยไม่มีวี่แววลืมตาสักนิด พลังงานที่เข้มข้นสุดขีดเหล่านั้นก็ราวกับไม่มีหมดสิ้น หลั่งไหลเข้าร่างไม่ขาดตอน แต่ถึงจะเป็นเช่นนี้เนี่ยกลิ่นอายของเสี่ยวเหยียนเนี่ยกลับจอดนิ่งอยู่ที่เดิมไม่มีท่าทีสูงขึ้น สำหรับเรื่องนี้เนี่ยควินเอ๋อเนี่ยกลับไม่รู้สึกแปลกใจ เพราะนางทราบรอเมื่อพลังงานกลุ่มสุดท้ายเข้าสู่ร่างเสี่ยวเหยียน นั่นจึงเป็นเวลาปะทุอย่างแท้จริง ส่วนเสี่ยวเกวียนเนี่ยในหนึ่งปีนี้เนี่ยเขาไม่ได้เยื่องย่างนะออกจากสระโลหิตแม้แต่ก้าว เห็นสระโลหิตเริ่มใสกระจ่างขึ้นนะครับทุกทีภายใต้การดูดซับของเสี่ยวเหยียน รอยยิ้มบนใบหน้าเขาเนี่ยยิ่งเด่นชัด อย่างไรนี่ก็เป็นทรัพย์สินชิ้นเดียวที่เขาเนี่ยยกให้เสี่ยวเหยียนได้ สระโลหิตใสขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งนะครับเสี่ยวเหยียนเนี่ย แช่อยู่ในนั้นเนี่ยได้หนึ่งปีครึ่ง สีแดงเลือดกลุ่มสุดท้ายนะครับมารายหายในที่สุด ขณะนี้เนี่ยน้ำในสระหวนคืนสู่ความสะอาด เหมือนเมื่อตอนที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยเพิ่งมาถึงสถานที่แห่งนี้ เมื่อพลังงานกลุ่มสุดท้ายในสระโลหิตหลั่งไหลเข้าร่างเสี่ยวเหยียน เสี่ยวเกวียนเนี่ยและควินเอ๋อนะครับที่อยู่ริมสระราวกับรู้สึกได้กันนั้น ทั้งคู่เนี่ยลืมตาแทบจะพร้อมกันสายตาจับจ้องเสี่ยวเหยียนนะครับที่หลับตาแน่นอยู่กลางสระภายใต้การจับจ้องมองของคนทั้งสองเสี่ยวเหยียนเนี่ยยังคงปราศจากความเคลื่อนไหว แม้กระทั่งลมหายใจยังสม่ำเสมอดังเดิม แต่เสี่ยวเคียนและควินเอ๋อเนี่ยมีพลังฝีมือดับอันดับใดเนี่ย มีหรือจะสัมผัสไม่ได้ถึงพลังงานสุดสยองที่ประหนึ่งภูเขาไฟใกล้ปะทุในกายเสี่ยวเหยียน นะครับ ความเงียบเนี่ยดำเนินอยู่ดำเนินเขาเรียกดำรงอยู่ราวครึ่งชั่วโมงน้ำในสระที่สง สงบนิ่งเนี่ยไร้คลื่นจู่ๆเหมือนทุ่นระเบิดใต้น้ำปะทุ นะครับพุ่งเฉียบพลันเสาน้ำใหญ่เนี่ยมือมาพวยพุ่งแล้วสาดเทลงมาจากฟากฟ้าราวกับหาพิรุณ สำหรับหาฝนเหล่านี้เสี่ยวเกวียนเนี่ยและควินเหนือเนี่ยหาไม่ได้ให้ความสนใจยังคงจ้องเขม็งบนร่างเสี่ยวเหยียนตาไม่กระพริบกลิ่นอายของเขาเนี่ยเริ่มพุ่งสูงขึ้น ห่วงฉับพลันเสี่ยวเกวียนเนี่ยสะกดสายตาแน่วนิ่งพางพึมพำคึมสิ้นเสียงเสี่ยวเกวียนนะครับกลิ่นอายลึกล้ำมโหฬารขุมหนึ่งเนี่ยปะทุพุ่งนะครับจากร่างเสี่ยวเหยียนตามติดด้วยกลิ่นอายนี้เริ่มโหมทวีขึ้นด้วยระดับความเร็วที่น่าสะพรึงสุดขีด หกดาวนะครับ ขั้นสุดเจ็ดดาวเจ็ดดาวขั้นสุดแปดดาวเสี่ยวเกวียนนะครับและควินเอ๋อเนี่ยรับรู้ถึงกลิ่นอายที่สูงขึ้นพรวดพลาดประหนึ่งทะลุ ป่องไผ่สีหน้ายิ่งเคร่งขรึมขึ้นทุกขณะ เก้าดาวแล้ว เวลาไม่ถึงสิบนาทีกลิ่นอายของเสี่ยวเหยียนเนี่ยก็ทะลุจากหกดาวขั้นสุด นับมาถึงเก้าดาวหนำซ้ำเนี่ยยังไม่มีท่าทีจะหยุดยั้งใกล้ถึงเก้าดาวขั้นสุดแล้วเวลาผ่านไปอีกสองนาทีบนหน้าของควินเอ๋อปรากฏ เขารอยวิตกกังวลขึ้นอีกครั้งหากกลิ่นอายของเสี่ยวเหยียนหยุดนิ่งอยู่ตรงจุดนี้เกรงว่าโอกาสเลื่อนสู่ระดับเทพยุทธในอนาคตจะน้อยยิ่งกว่าน้อย เสี่ยวเคียนเนี่ยกลับค่อนข้างแบบเยือกเย็นมีเพียงหัวคิ้วเนี่ยขมวดเล็กน้อยนะครับบ่งชัดว่าเขาเนี่ยกังวลกระวายเช่นกัน ภายใต้การจับจ้องเนี่ยมองของเสี่ยวเคียนและควินเอ๋อกลิ่นอายของเสี่ยวเหยียนค่อยๆทบทวีขึ้นถึงระดับ นะครับวีรชนขั้นสุด พี่เสี่ยวเหยียนเนี่ยหากเป็นเช่นนี้ต่อไปท่านจะจอดนิ่งอยู่ที่ระดับชั้นนี้ชั่วชีวิตแล้ว ในตาควินเอ๋อเนี่ยเป็นประกายร้อนรนมือนวลผ่องเนี่ยบีบแน่นสีหน้าของเสี่ยวเคียนเนี่ยยามนี้ตึงเครียดไม่แพ้กันหากเสี่ยวเหยียนหมดปัญญาต้านทานความยั่วยวนของการยกระดับพลังฝีมือเช่นนั้นเนี่ยความสำเร็จของเขาก็จะยุติลงแต่เพียงเท่านี้ กับแค่พละกำลังเนี่ยที่ได้มาโดยง่าย ตรงหน้าก็นะครับหน้ามืดตามัวจนขาดสติยั้งคิด เช่นนั้นเนี่ยความสำเร็จในกายภาคหน้าเนี่ยก็คงไม่ดีเลิศไปกว่าใน เสี่ยวเหยียนเจ้าคือความหวังสุดท้ายของวงตระกูลเสี่ยวแล้วอย่าทำให้ข้าผิดหวังเป็นอันขาด นอกสระโลหิตเสี่ยวเคียนเนี่ยและควินเหนือเนี่ยจ้องมองเสี่ยวเหยียนเขม็งสีหน้าเต็มไปด้วยความเครียดเกรง เสี่ยวเหยียนอย่าเผลอใจไปกับความเย้ายวนตรงหน้าเด็ดขาดเสี่ยวเคียนกำมือแน่นพึมพำไม่ได้หยุดนะครับ เปี้ยงขณะเสี่ยวเคียนพึมพำพันเสียงทุบๆต่ำเนี่ยดังขึ้นจากในกายเสี่ยวเหยียนตามด้วยนะครับทั้งคู่เนี่ยแรเห็นใบหน้านะครับเขาจู่ๆแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงม่วงขณะเดียวกับกลิ่นอายที่โหมทวีอย่างดุเดือดในตอนแรกเริ่มลดลงเป็นอันมากนะครับ รู้สึกได้ถึงกลิ่นอายนั้นลดระดับความเร็วลงเสี่ยวเกวียนแล้วควินเอ๋อเนี่ยต่างถอนหายใจประหนึ่งยกภูเขาออกจากอก โชคดีที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยยังรักษาความหนักแน่นไว้ได้ภายใต้ความเย้ายวนของพละกำลังระดับนี้ กลิ่นอายของเสี่ยวเหยียนเนี่ยลดหวบอย่างว่องไวเพียงไม่กี่นาทีสั้นๆ ตกจากระดับ วีรชนเก้าดาวลงมาที่หกดาวโดยประมาณแน่นอนหกดาวในเวลานี้หาไม่ใช่หกดาวของเสี่ยวเหยียนในตอนแรกจะเทียบเทียนได้ แม้เป็นระดับชั้นเดียวกันแต่มีความต่างในเชิงคุณภาพ เจ้าหมอนี่บีบอัดได้โหดจริงๆแต่นี่เกิดจากการดีดกลับด้วยเสี่ยวเคียนเนี่ยจูบปากอุทานเขานึกไม่ถึงเสี่ยวเหยียนเนี่ยจะบีบอัดจากเก้าดาวขั้นสุดกลับมาที่หกดาวในเฮือกเดียว เสี่ยวเคียนเนี่ยเพิ่งคิดถึงนะครับตรงนี้กลิ่นอายที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยบีบอัดถึงหกดาวนะครับ ก็เริ่มแบบดีดกลับเพราะว่าความเร็วในการดีดกลับนี้เห็นได้ชัดว่าถูกเสี่ยวเหยียนเนี่ยควบคุมจนช้าลงเป็นอันมาก นะครับ หกดาวขั้นสุดเจ็ดดาวขั้นสุดแปดดาวเก้าดาวกลิ่นอายค่อยๆไต่ระดับจวบจนดีดกลับไปที่เก้าดาวอย่างช้าๆแต่มิได้นะครับร่วงเลยไปถึงเก้าดาวขั้นสุดขณะกลิ่นอายของเซียวเหยียนเนี่ยบรรลุถึงระดับเก้าดาวสีหน้าเขาเนี่ยแปรเปลี่ยนอีกคากลิ่นอายที่เพิ่มสูงขึ้นเหาะหมัดมาถูกเขาเนี่ยบีบอัดลงไปใหม่แต่คราวนี้กลิ่นอายที่ดูบีบอัดนั้น ขณะนี้ขณะที่บรรลุถึงระดับเจ็ดดาวขั้นสุดก็ไม่อาจบีบให้ลงได้อีกแล้ว พลังงานหนาแน่นเกินไปยังต้องมีการดีดกลับอีกแน่แต่ที่แน่แต่ที่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วรู้สึกถึงกลิ่นอายของเสี่ยวเหยียนเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงไม่หยุดเสี่ยวเคียนเนี่ยพงกศีรษะเล็กน้อยจากรูปการเนี่ยที่เห็นตอนนี้ความผันผวนทั้งมวลล้วนนะครับอยู่ในความควบคุมของเสี่ยวเหยียน นี่ทำให้เขาเนี่ยวางใจไม่น้อยการแสดงออกของเสี่ยวเหยียนเนี่ยคราวนี้ทำให้เขาเนี่ยพึงพอใจอย่างยิ่งควินเอ๋อด้านข้างนะพยักหน้าเบาๆเสี่ยวเหยียนเนี่ยดูดซับพลังงานมหาศาลเกินไปแต่ก็เพราะเหตุนี้ จึงทำให้ปราณยุทธในกายเขาเนี่ยเลื่อนลอยจำเป็นต้องผ่านการบีบอัดซ้ำๆถึงทำให้นะปราณยุทธในกายเนี่ยคืนสู่ความหนักแน่นมั่นคงเช่นที่ผ่านมา ผิวน้ำใสนะครับ ผิวน้ำในสระเนี่ยมีฟองอากาศผุดขึ้นไม่หยุดกลิ่นอายของเสี่ยวเหยียนเนี่ยเริ่มขึ้นอีกรอบหลังชะงักงันนะครับได้ครู่หนึ่งแค่เวลาไม่ถึงห้านาทีก็ทะลุสู่ระดับเจ็ดดาวและแปดดาวอย่างสบายก่อนนิ่งสนิทที่ระดับแปดดาวขั้นสุด แปดดาวขั้นสุดรับรู้ถึงกลิ่นอายที่แน่วนิ่งคงของเสี่ยวเหยียนเนี่ย เสี่ยวเคียนนะครับและควินเหนือเนี่ยต่างรอบหายใจพลังฝีมือเนี่ยเพิ่มขึ้นสองดาวยังดีที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยค้นหาจุดสมดุลที่เหมาะสมกับตนเองที่สุดเนี่ยได้ภายในสถานการณ์โหมทวีของกลิ่นอาย หลังกลิ่นอายของเสี่ยวเหยียนเนี่ยคงที่ดวงตาที่ซึ่งนะปิดสนิทเนี่ยมานานหนึ่งนะครับหนึ่งปีครึ่งเนี่ยก็สั่นไหวเบาๆตามด้วยเบิกโคงฉับพลันภายใต้การจดจ้องของเสี่ยวเคียนเนี่ยกับควินเหอสองตาเบิกกว้างลำแสงสีแดงนะครับม่วงสองสายเนี่ยพุ่งยิงจากดวงตาเสี่ยวเหยียนโจมตีเสาหินนะครับต้นหนึ่งในตำหนักนะครับระเบิดกระจุยเป็นผุยผงลำแสงสองสายนั้นเนี่ยค่อยๆโรยลาทว่าในดวงตาซึ่งเคยเป็นสีดำขมับของเสี่ยวเหยียนกับ เรือบนะประกายแสงสีแดงม่วงรำไรแลดูให้ไปเนี่ยให้ความรู้สึกลี้ลับพิสดาร ปานพิษร้อนระอุนะครับถูกคายออกมาจากลำคอรับรู้ถึงปานยุทธที่นะครับปีร้นเนี่ยดุ ห่วงมหานาทีความรู้สึกซาบซ่านสุดบรรยายเอิบอาบทั่วร่างกายพร้อมกับเสียงกู่ก้องกังวานปนเสียงหงร้องนะครับมังกรคำรามจางๆแผ่ดังจากปากเสี่ยวเหยียน ออกมาอย่างยาวนานนะครับ เสียงคำรามดุจฟ้านะครับกิ้วดังกระหึ่มกลางตำหนักสะเทือนห้วงอากาศผืนนี้เนี่ยจนแบบขั้นคึมฮ่าฮ่าสะใจ เสียงกู่นะครับเสียงกู่ร้องเนี่ยสะเทือนวนเวียนในห้วงอากาศผืนนี้เนี่ยได้อึดใจค่อยกระจ่างหายไป เสี่ยวเหยียนเนี่ยอ้าปากหัวเราะดังรั่นยกมือนะครับฟาดผิวน้ำเนี่ย ร่างสะเทือนตะลึงพรวดรอยริ้วนะครับไปตกริมสระยืดอกนะครับยืนผงาดกลิ่นอายเนี่ยสุดสะพรึงที่แข็งก้าว นะครับสุดขีดเนี่ยโหมซัดนะครับในร่างกายอย่างขี้ฟ้าคุ้มดิน ยินดีด้วยพี่เสี่ยวเหยียนเห็นเสี่ยวเหยียนเนี่ยออกจากด่านอย่างราบรื่นควินเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้มหวาน เสี่ยวเหยียนเนี่ยยิ้มยิ้มนะครับบิดขี้เกียจทีหนึ่งยกมือเนี่ยตะปบอากาศธาตุตรงหน้าห้วงอากาศผืนนั้นเนี่ยก็เวิ้งว้างนะครับเป็นรอยตะปบนั้นเนี่ยทันทีรับรู้ถึงพละกำลังอันมโหฬารพันลึกในกายเสี่ยวเหยียนเนี่ยมีความมั่นใจหากเผชิญหน้ากับกูเหยาอีกคนเนี่ยต่อให้ไม่สำแดงทักษะยุทธใดๆเขาก็สามารถนะครับ พิชิตอีกฝ่ายได้ในยี่สิบกระบวนท่า เซียวีรชนแปดดาวขั้นสุดตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในระดับชั้นที่เทียบเคียงได้กับกู่เหยาหรือกู่หวาอัจฉริยะรุ่นเยาว์ของตระกูลกู่แล้ว ขอบคุณท่านบรรพชนเสี่ยวเหยียนเนี่ยกอกตานะครับ มา มาหาเนี่ยเสี่ยวเกวียนที่บัดนี้เนี่ยอยู่ในสภาพแก่งอมแขนเสื้อเนี่ยสะบัดวูบคุกเข่าสองข้างนะครับอย่างไม่ลังเลกล่าวด้วยน้ำเสียงแบบหนักแน่น ไม่ต้องเอ่ยถึงลำดับผู้อาวุโส ลำพังแค่สายโลหิตสุดท้ายเนี่ยของตระกูลเสี่ยวที่เสี่ยวเคียนเก็บรักษาไว้ให้รวมถึงคุณธรรมในน้ำใจอันใหญ่หลวงที่เขาเฝ้ารออย่างเดียวดายมานานนะครับ นับแรมปีต่อคนคนนี้เนี่ยก็ควรค่าให้เสี่ยวเหยียนเนี่ยคุกเข่านะครับ คำนับเสี่ยวเคียนเนี่ยแยบยิ้มปลื้มปิ่มพยุงเสี่ยวเหยียนเนี่ยลุกขึ้นนะครับอย่างอ่อนโยนกล่าวว่าตระกูลเสี่ยวมีหวังแล้วไม่เสียแรงที่ข้าเนี่ยเฝ้ารอมานานแต่คนที่เจ้าต้องขอบคุณก็คือสาวน้อยยอดดวงใจของเจ้าถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากนางเจ้าก็ไม่มีทางหลอมรวมพลังแห่งสายโลหิตทั้งสามชนิดได้ เสี่ยวเหยียนเนี่ยผงกศีรษะเล็กน้อยหันไปทางควินเอ๋อที่กำลังแบบยิ้มพลางนะครับ แบบว่า ฝ่ายหลังเนี่ยกลับสายหน้าเนิบๆนะครับนะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ